ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องเจ๊นุ้ยนับทรัพย์กันอยู่นะคะ ค่ะวันนี้ก็วันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เดี๋ยวจะมาลงแนวทางเลขวิ่งให้นะคะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาเราลงคลิปจะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะ ทุกสูตรทุกการคำนวณเป็นแค่แนวทางสูตรอาจมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางเลขวิ่งนะคะคุณผู้ชมที่เราลงให้คุณผู้ชมนะคะ เลขวิ่งนะคะบนล่างนะคะ สองสูตรนี้นะคะที่ให้คุณผู้ชมไปนะคะ อ่า สูตรที่สองนะคะคุณผู้ชมเข้าทั้งสองตัวเลยนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมออกศูนย์หนึ่งเก้านะคะเก้าก็ไปเข้าหลักหน่วยบนนะคะ หก ก็ไปเข้าหลักสิบล่างนะคะสองตัวล่างออกหกห้านะคะ เข้านะคะ แล้วก็เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชม ให้มาสองตัวนะคะ เก้าก็เข้า หลักหน่วยบนนะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ แกบอกว่าตั้งแต่ทำเลขวิ่งมานะคะคุณผู้ชมสองปีกว่านะคะยังไม่เคย พลาดเลยนะคะสองตัว ต้อง มีมาหนึ่งตัวนะคะ งวดวันที่สองพฤษภานะคะคุณผู้ชมเราได้มาเป็นงวดที่สี่แล้วนะคะแต่เพิ่งจะเอามาลงให้คุณผู้ชมได้รับชมเป็นครั้งแรกนะคะ สามงวด ที่ผ่านมานะคะที่ เราได้มานะคะคุณผู้ชมก็ เข้าทุกงวดเลยนะคะเลขวิ่ง ถือว่า โอเคเลยนะคะคุณผู้ชมเลขวิ่งสองตัวนะคะ ต้องเข้าหนึ่งตัวนะคะ เลขวิ่งแม่ลอยนะคะ หลังจากที่หลุดติดต่อกันมาสองงวดติดนะคะคุณผู้ชม งวดวันที่สองพฤษภานะคะคุณผู้ชมก็เข้านะแล้วนะคะกลับกลับมาเดินต่อนะคะ อ่าของแม่ลอยให้มาแปดกับหกนะคะคุณผู้ชม เลขหกมานะคะ ข้างล่างออก หกห้านะคะคุณผู้ชม เราก็จับคู่ไปให้น้องสี่คู่นะคะนี่ ถ้าเราเล่นเราก็ต้องกลับตัวด้วยนะคะเนี่ย ห้าหกหกห้านะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูแนวทางเลขวิ่ง งวดใหม่กันเลยนะคะ สูตรนี้เราก็จะใช้ อ่าเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเราใช้หลักหน่วย บนนะคะบวกกับ หลักสิบล่างนะคะคุณผู้ชม เก้าบวกหกนะคะ ได้สิบห้านะคะ เราเอาเฉพาะเลขห้านะคะ ห้าเพิ่มบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นหกนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ้าว หนึ่งบวกเก้านะคะ ได้เท่ากับสิบนะคะเราเอาแต่ศูนย์อย่างเดียวนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ แนวทางเลขวิ่งทั้งสองสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมลองไปทำย้อนหลังดูนะคะ เข้านะคะคุณผู้ชม ยังเดินดีอยู่นะคะเนี่ยสองสูตรนี้นะคะ เข้าแทบทุกงวดเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองทำย้อนหลังดูนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม เลขวิ่งนะคะห้ากับหกแล้วก็หนึ่งกับศูนย์นะคะ จะไม่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชมจะแยกกันมานะคะ จะไม่มาด้วยกันนะคะ เลขวิ่งทุกตัวนะคะคุณผู้ชมที่เราลงให้คุณผู้ชมนะคะอย่าง เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ ก็จะไม่มาด้วยกันนะคะจะแยกกันมานะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์ด้วยนะคะ ก็จะแยกกันมาไม่มาด้วยกันนะคะ เลขวิ่งแม่ลอยกับเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอกันก่อนนะคะเพราะว่า ยังไม่ส่งให้มานะคะคุณผู้ชม ยังไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาแล้วเดี๋ยว เราจะรีบลงให้คุณผู้ชมนะคะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาเลขวิ่ง สองสูตรนี้กันไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสองสูตรนี้ทำง่ายมากนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะทำเองได้นะคะ อ่าคุณผู้ชมก็แคปหน้าจอเก็บเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ